สวัสดีค่ะ นี่คือคำคุ้นหูในกลุ่มคนรักชวนชม วันนี้เชงจะพามาสวัสดีที่สวนของพี่ไก่ หนึ่งในบุคคลที่อยู่กับชวนชมมายาวนาน เรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวกับสถานการณ์ขึ้นขึ้นลงลงของราคาชวนชมตลอดหลายสิบปี
เท่าที่ผมอยู่กับตัวนี้มาประมาณ 30-31 ปีนะผมว่าไม้สีน่ะตายไม่เป็น
พี่ไก่คือคนที่ชอบชวนชมไม้สี นั่นเพราะสมัยก่อน ไม้สีที่มีสีสันแปลก ดอกสวยๆ ออกดอกดก กิ่งนั่งแท่นสั้นๆ จะมีราคาสูงมากๆค่ะ บางชนิดราคาสูงถึงหลักหมื่น
ช่วงนั้นน่ะไปทำงานที่ กรุงเทพแล้วก็มีโอกาสได้ไปเดินตลาดแถวแถวเดอะมอลล์บางแคหรือท่าพระนี่แหละจำไม่ได้เพราะนานมาก ก็เลยไปเจอชวนชมต้นหนึ่งอะแหละ ที่เขาว่าเป็น shocking pink อะที่เป็นสีออกเผือกๆม่วงๆเผือกๆต้นละ1 ล้าน แต่ตอนนี้ก็เกิดความชอบไงฮะแล้วก็ในยุคของดอกซ้อนช่วงนั้นจะเป็นสวนหัสดีของเฮียคุงนะครับแกน่าจะเป็นคนที่ทำดอกซ้อนมาเป็นเจ้าแรกเริ่มต้นที่กิ่งละ 2,000 บาทแต่แกจะขายแบบเป็นชุดชุดละ10 ต้น 20,000 บาท ตอนนั้นไปซื้อมาน่าจะประมาณ5 ต้นฮะ
ค่ะ
แล้วก็เอามา แล้วก็ซื้อเมล็ดมาเพิ่มด้วย แล้วมาเรามาต่อขยายนะครับ พอเอามาแล้วก็มาเรียนรู้ด้วยการที่ผสมเกสรเองปรากฏก็ติดก็เริ่มมีลูกไม้ชุดแรก
ก่อนหน้านี้พี่ไก่ทำไม้ด้วยการเสียบยอดไม้สีต่างๆออกจำหน่าย อยู่แถวแถวจังหวัดโคราชและสระบุรี แต่ก็มีเหตุให้ต้องย้ายขึ้นมาทำสวนอยู่ที่จังหวัดลำปาง
สวนตอนนั้นที่โคราชเนี่ยมันประสบปัญหาเรื่องน้ำท่วม ตั้งแต่38จนถึง57 56 57เลยได้ขนหนีน้ำทุกปี
ที่ลำปางพี่ไก่เคยทำสวนขนาดใหญ่ ผลิตตอและเสียบยอดไม้เอาไว้จำนวนมากเลยค่ะ แต่ต่อมาประสบปัญหาเรื่องพื้นที่ไม่เหมาะสม แหล่งน้ำขาดแคลน จึงต้องขายไม้ที่ทำเอาไว้เกือบทั้งสวน และย้ายมาเช่าบ้านอยู่ในตัวเมืองลำปาง
จริงๆเมื่อก่อนนะผมก็ขยายด้วยการต่อกิ่งนะครับ คัดลูกไม้ที่สวยๆแล้วจะต่อกิ่งแต่ตอนนั้นน่ะปิดสวนใหญ่อะครับ แล้วตอนนี้พอมาหาพื้นที่ไม่ได้ก็มาจำกัดอยู่ตรงบริเวณบ้าน ก็เลยเปลี่ยนความคิดใหม่ว่า ทำเฉพาะที่เรามีพื้นที่แค่นี้จะทำยังไงให้ไม้ขายได้ก็เลยมา เริ่มต้นด้วยการผสมเกสรทำลูกไม้แล้วขายเป็นไม้เพาะเมล็ดอย่างเดียวเลยเพราะว่าถ้าขยายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้พื้นที่เยอะ
พี่ไก่เปลี่ยนวิธีทำไม้โดยปรับมาใช้พื้นที่เล็กๆรอบบ้านทำสวนขนาดย่อมๆพร้อมเปลี่ยนจากที่เคยเสียบยอดไม้ขายมาใช้การเขี่ยผสมเกสรทำไม้รากแก้วขายแทนค่ะ
มันสนุกนะฮะเล่นไม้สีเพาะเมล็ดเนี่ยสนุกมากเป็นไม้ประเภทเขาเรียก original ครับ มีสีเดียวต้นเดียวเหมือนจะเรียกว่าในโลกก็ได้ มันสีอาจจะเป็นใกล้เคียงกันแต่มันก็มีต้นเดียวนะมันเป็นรากแก้วเลยที่เราไม่ได้ขยายออกไป โมลีน่าครับ
โมลีน่าส่วนนี้คือ
ตัวนี้คือม่วงอัศวินครับ
ม่วงอัศวิน วิธีการที่จะผสมพี่ไก่ก็จะเลือกดูว่าจะให้ตัวไหนเป็น แม่หรือตัวผู้หรือตัวเมียนี่ดูยังไงนะคะ
เราเลือกตัวนี้ครับ
ให้ตัวนี้เป็นพ่อหรือเป็นแม่คะ
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นแม่ครับตัวนี้เป็นพ่อ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นเกสรตัวเมียตัวนี้เป็นเกสรตัวผู้ แต่ไม้สองตัวนี้ดกทั้งคู่นะออกดอกเก่ง
ค่ะ
แต่ตัวนี้ความเด่นก็คือเขาเป็นไม้เปลี่ยนสีนะครับและออกดอกบ่อย
ค่ะ ไม้เปลี่ยนสีอธิบายไม้เปลี่ยนสีก่อนก็คือ มันจะเปลี่ยนสีก็คือตั้งแต่เป็นดอกตูมใช่ไหมคะจะเป็นสีหนึ่ง
ใช่ครับ บานแรกก็จะเป็นสีเหลืองแล้วพอวัน2วัน3เนี่ยเขาจะเริ่มเปลี่ยนสีนะครับเนี่ยบานแรกๆก็จะเป็นสีเหลือง
ค่ะ
ครับแล้วก็2-3 วันจนไปถึงวันสุดท้ายก็จะเป็นสีแดงแล้วตอนนี้ครับ
ค่ะ แล้วคราวนี้เวลาผสม ถ้าให้อันนี้เป็นแม่ก็ต้องเอาเกสรตัวผู้จาก
ใช่ครับจากตัวนี้ครับ
ม่วงอัศวินค่ะ
ใช่ครับ
วิธีการก็คือ แกะอย่างนี้เหรอ โอ้เกสรตัวผู้ของไม้พวกนี้นี่เยอะนะคะ
เนี่ยครับ ขาวๆเนี่ยคือเกสรตัวผู้
ค่ะ
แล้วก็มาป้ายใส่เกสรตัวเมียก็จะมีหัวเขียวๆอยู่ตรงช่วงก่อนปลายๆนะครับ
ค่ะ
เกสรตัวผู้ก็จะอยู่ช่วงปลายๆเลย นะครับแค่นี้เขาก็ติดแล้ว
อืม
บางคนจะใช้มีดถ้ามันหนาหลายชั้นบางคนก็ใช้มีดโกนมาปาดกรีดแล้วก็แหวกออก
อืม
อย่างบางทีบางคนก็เอามีดกรีดตรงนั้นแล้วก็เปิดแค่ตรงนี้ออกเขาก็ปิด
ค่ะ
บางคนถ้าไม่เปิดไม่งัดตัวนี้ฝาตัวนี้ออกบางคนก็แหย่ไปแล้วก็เขี่ยเลยก็ได้ครับแล้วแต่คนถนัด จริงๆก็ได้หมดครับเนี่ยแล้วแต่คนถนัด
อืม
นี่พอผ่านไปสักไม่เกิน2 อาทิตย์จะเริ่มละพอเขาทิ้งดอกเนี่ยมันจะเริ่ม ถ้าเขาเริ่มแก่มันจะเป็นสีแดงๆแล้วเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆครับเขาเริ่มโตขึ้นเรื่อย
ดูทันไหมคะ โมรีนา
เนี่ยครับเพราะนั้นเรางัดตัวนี้ออกงัดขึ้นก็จะมองเห็นเกสรตัวเมียที่เป็นปลายเขียวๆอยู่นะครับเป็นตุ่มๆอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาเกสรตัวผู้ที่เป็นผงสีขาวมาป้ายเบาๆอะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าติดเดี๋ยวเขาก็จะไอ้นี่ขึ้นมา
ค่ะ
เป็นตุ่มตุ่มแดงๆเนี่ยครับเนี่ย จะเป็นตุ่มแดงๆเนี้ยแล้วเขาก็จะโตขึ้นเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆแสดงว่าติดแล้วครับ
ค่ะ ก็จะออกมาเป็นฝักละ
ใช่ครับ
อยู่ที่จินตนาการเนาะใช่ไหมคะพี่ไก่บอก
ใช่จินตนาการเราไม่รู้หรอกว่าดอกเขาจะออกมาเป็น อย่างเช่นตัวเนี้ยเป็นสีโทนออกม่วงมีลายมีอะไรแล้วก็มาใส่กับตัวเปลี่ยนสีแล้วตอนนี้เราก็รอลุ้นแล้วครับตอนนี้เขาไม่มีโทนสีม่วงมาผสมไงเขาก็ต้องมีโทนสีม่วงมาติด แล้วก็มีขีดมีลายอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็มีขีดอยู่แล้วครับ ก็น่าจะสวยขึ้นก็คิดอย่างนั้น
ค่ะ ฝั่งนี้ก็สีจะเข้มขึ้นกว่าเดิม
ใช่สีก็อาจจะติดโทนม่วงต้องมีแหละครับต้องมีติดโทนม่วงอยู่แล้ว คิดว่าสวยอ่ะ ตอนนี้ก็จินตนาการเอาไว้ก่อน
พี่ไก่ผันตัวเองมาเป็นนักผสมพันธุ์ไม้ สร้างไม้รากแก้วของตัวเอง เพื่อให้ได้ชวนชมที่มีดอกสวยๆ สายพันธุ์แปลกใหม่ โดยเลือกต้นที่ให้ดอกดก ออกดอกทนนาน
ต้นที่เปลี่ยนสีนะครับแล้วก็เอาตัวนั้นจะเป็นต้นแม่เอาต้นนั้นแม่เป็นต้นแม่คือก็เรียกตัวเมียนะครับเกสรตัวเมีย
ค่ะ
แล้วก็เอาตัวสีต่างๆที่เราคิดว่ามันดกตอน ด้วยความที่ทำเนี่ยจะเน้นเรื่องของดกก่อนไอ้สีน่ะเราไม่รู้หรอก เราต้องเน้นความดกความแข็งแรงช่อแข็งแรงดอกแข็งแรงดอกทนอย่างเงี้ย ก็มาผสมใส่กันนะครับแล้วก็ พอเขาออกลูกมาเราก็ต้องมาคัดอีกทีหนึ่งเพราะว่า ในหนึ่งฝักเนี่ยมันจะมีเด่นสุดแค่1หรือ2ต้นแค่นั้นแหละครับจริงๆมันก็สวยทุกต้นแหละแต่ว่าเราต้องคัดไอ้ที่ดีที่สุดนะครับถ้าจะทำออกไม้ตลาดต้องคัดตัวที่ดีที่สุด
ไม้สีชื่อดังๆที่เกิดจากมือพี่ไก่มีหลายตัว เช่นวันฮาร์ดไม้ที่มีดอกซ้อนสวยงาม มีลักษณะโดดเด่น ในหนึ่งพุ่มดอกสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยความพิเศษของวันฮาร์ด ทำให้พี่ไก่กระจายแบ่งส่งต่อไปให้หลากหลายสวนนำไปทำการตลาด สร้างกระแสให้คนหลงไหลในความสวยงามของวันฮาร์ดต้นนี้ นีโม่นี่ก็เป็นไม้สีชั้นเดียวที่มีเสน่ห์พี่ไก่พัฒนาขึ้นมาให้มีจุดเด่นที่ออกดอกดกและดอกของเจ้านีโม่สามารถเปลี่ยนสีได้หลากหลายภายในช่อเดียวจะมีหลากหลายสีสันมีความสวยงามพร้อมความแปลก พี่ไก่ไม่ได้ทำจำนวนนีโม่เอาไว้มากนะคะจะมีเหลือเก็บนีโม่เอาไว้กับตัวเองเพียงไม่กี่ต้นโดยไม้นีโม่ชุดแรกและชุดเดียวที่พี่ไก่นั่งแท่นเอาไว้ก็ถูกขายเหมาให้กับสวนอื่นไปทำตลาดแต่ก็ยังมีหลุดออกมาจำหน่ายไม่มากนักนะคะ ด้วยความพิเศษของนีโม่ปัจจุบันคนเล่นไม้สีต่างออกตามหานีโม่มาเก็บสะสมแต่บอกตรงนี้เลยค่ะว่าหายากมากๆไม้สีอีกตัวที่โดดเด่นสุดๆที่พี่ไก่ผสมขึ้นมาได้ตั้งชื่อว่าพวงเงินพวงทองไม้สีต้นนี้เกิดจากฝักเดียวกันกับวันฮาร์ดแต่กลีบมีลักษณะต่างกันคือวันฮาร์ดเป็นไม้ดอกซ้อนแต่พวงเงินพวงทองเป็นไม้สีมีกลีบดอกชั้นเดียวแม้จะเป็นไม้สีชั้นเดียวแต่พวงเงินพวงทองกลับโดดเด่นไม่ธรรมดานะคะ พี่ไก่หวงสายพันธุ์ของพวงเงินพวงทองอย่างมากเลยแหละค่ะ ตั้งแต่พัฒนาพันธุ์ขึ้นมาได้พี่ไก่ขายกิ่งออกไปไม่เกิน10กิ่ง ขณะที่ต้นแม่พี่ไก่หวงมากและตั้งใจจะเก็บเอาไว้พัฒนาต่อ
จุดตัวนี้คนสนใจเยอะอยู่ในฝักเดียวกันกับวันฮาร์ดวันฮาร์ดตอนนี้ก็เป็นไม้ตลาดอยู่ครับผมเป็นไม้เปลี่ยนสี แล้วก็เวลาเขาออกดอกดกๆเขาจะมีกลิ่นหอมเวลาเดินผ่านจะมีกลิ่นหอมเลยนะ ถ้าเราไปดมไปหอมใกล้ๆดอกเนี่ยมันจะไม่มีกลิ่นแต่เราเดินผ่านจะมีกลิ่นหอมเลย ช่วงนั้นเพิ่งคัดออกมาได้3ตัว ก็ยังไม่ได้ลุ้นหมดครับว่าในหนึ่งฝักนี้เราไม่ได้ลุ้นหมดเลยเพิ่งเห็นมา3ตัวก็จะมีพวงเงินพวงทองแล้วก็ ทอฝันแล้วก็มาวันฮาร์ดนะครับ ที่ขยายไปตลาดก็มีแค่วันฮาร์ดแล้วก็ พวงเงินก็ไม่ได้ขยายก็ต่อกิ่งแม่ไว้ต้นเดียวนี่แหละครับแต่ก็มีคนสนใจเยอะนะฮะเขาจะเป็นไม้ที่ออกดอกตลอดดอกได้ทั้งปีก็คือ พอแทงช่อดอกแรกขึ้นมาเนี่ย เริ่มแทงช่อดอกแรกปั๊บ ยอดที่สองที่ออกมาคู่กันเนี่ยเขาก็จะแทงดอกออกมาพร้อมกันเลย พอดอกชุดแรกหมดชุดสองก็เป็นเขาจะเป็นอย่างนี้ทั้งปีนะครับที่ผมขยายจากไม้เมล็ดขึ้นมาต่อได้ประมาณ10กว่าต้นช่วงนั้นก็ไม่มีสมาชิกคนไหนสนใจด้วยที่ว่าเวลาถ่ายรูปโพสต์ไปเนี่ยด้วยสีสันเขามันดูชมพูธรรมดานะครับเขายังตอนนั้นช่วงนั้นก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะดกอะไรอย่างนี้ ต่อไว้จนกิ่งยาวยืดเลย ตอนนั้นก็ส่งไปพม่าทั้งหมดนะครับ ที่ว่า10กว่ากิ่งแล้วก็ส่งพม่าไปทั้งหมด แล้วก็พอมาต่อต้นแม่เขาก็เกิดความดก ดกไม่หยุดไม่หย่อนอย่างเงี้ยก็ตอนนี้ก็เริ่มมีคนสนใจก็ทักเข้ามาเรื่อยครับ
จุดเด่นของพวงเงินพวงทองคือดอกจะมีสีฉ่ำสดใส ก้านดอกแข็งแรงชี้ขึ้นฟ้า ออกดอกเป็นพวงและออกดอกดกมากๆค่ะ เมื่อดอกที่บานก่อนโรยลง ดอกอื่นๆที่ตูมอยู่ก็ทยอยบาน สลับกันแบบนี้ทั้งปีเลยค่ะ พี่ไก่บอกว่าพวงเงินพวงทองที่แกผสมขึ้นมาได้นั้น คือนางพญาของไม้สีดอกชั้นเดียวก็ว่าได้ค่ะ
ส่วนนี้ต้นนี้ทีเด็ดเลยทีเด็ดเลยที่ ต้นทางก็คือยังอยู่กับพี่ไก่อยู่แล้วพี่ไก่เป็น
ใช่ครับยังไม่ได้ขยายออก
คน เป็น breeder เป็นคนพัฒนา
ใช่ครับ
ต้นนี้ขึ้นมานั่นก็คือพวงเงินพวงทอง
พวงเงินพวงทองครับดอกเขาจะดกมาก
เป็นไม้เปลี่ยนสี auto เหมือนกันนะคะแล้วก็ดก
ใช่ครับ
ความดกคือ สุดยอดเลย
เนี่ยเวลาเขาออกดอกมาเนี่ยแทงจากช่อนี้ปั๊บช่อนี้ก็จะติดดอกออกมาตามเนี่ยครับเห็นไหมนิดเดียวก็เริ่มเป็นดอกละ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแทงออกมานิดเดียวเริ่มเป็นดอกละ
ค่ะ
กว่าชุดเนี้ยจะโรยชุดนี้ก็มาเป็นดอกมันก็เลยดูดกอะครับเขาจะออกเงี้ยของเขาทั้งปีตลอดไปเลย
นี่แล้วก็สี
สีแรกๆเขาจะเป็นสีเหลืองเหลืองลายครับแต่นี่เริ่มเข้มขึ้นแล้วอันนี้บาน3
สวย ค่ะ
วันเริ่มเข้มขึ้น พอท้ายๆเนี่ยเขาจะเข้มกว่านี้นะครับเขาจะเข้มแบบเป็นชมพูแบบเข้มไปเลย
ค่ะ
แต่พอเขาออกดอกเยอะๆสีมันก็จะดูสลับเนี่ย
ค่ะ
แต่เวลาที่โพสต์ลงไปเนี่ยถ้าเราถ่ายรูปไกลๆจะมองเป็นโทนสีชมพูธรรมดาพื้นๆเหมือนชวนชมทั่วไปแต่พอมาเห็นของจริงอ่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นออกสีเหลืองอะครับ
ค่ะก็ไม่รู้เหมือนชวนชมทั่วไปนะพี่ไก่เชียงว่ามันสวยกว่า
แล้วก็ ใช่ ครับ <laughs>
แล้วแบบว่าโอ้โหพอมันเต็มแบบ พุ่มนี่สีสวยมาก
นี่ก็เพิ่งจะร่วงไปแต่ตัวนี้มันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งเวลาเอาไปต่อขยายเนี่ย ไม่เกิน30วันติดดอกเป็นแบบนี้เลยครับ2อาทิตย์เนี่ยพอเขาแทงยอดมา เขาจะเริ่มติดดอกแล้วครับ2-3 ที่ภายใน 2-3 ที่เขาจะเริ่มติดดอกแล้ว
อย่างไรก็ตามค่ะ แม้พี่ไก่จะหวงพวงเงินพวงทองอย่างมาก แต่เชงเองก็พยายามอ้อนวอน จนขอแบ่งต้นแม่จากพี่ไก่ออกมาดูแลจนได้ค่ะ
สำหรับท่านที่สนใจ ที่จะ ขอคำปรึกษาจากพี่ไก่เนาะ
ครับ
เรียกว่าขอคำปรึกษาดีกว่านะคะในเรื่องของ
ได้ครับ
พันไม้การเลี้ยงไม้
ได้ตลอดครับ ศึกษาได้ตลอด
พี่ไก่ก็ พร้อมให้คำปรึกษาใช่ไหมคะ
ครับ
ช่องทางติดต่อของพี่ไก่ได้ทางไหนบ้างคะ
ก็มี Facebook อะครับ
ชื่อว่า
Facebook ทรัพย์สมบูรณ์ชวนชม
ค่ะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทร 096-526-2962 ครับ
ค่ะแล้วก็ถ้าอยากมาหาพี่ไก่มาดู พันไม้ใหม่ๆที่พี่ไก่คิดค้นขึ้นมาก็สามารถมาได้ที่ตรงนี้ก็คือที่จังหวัด
ลำปางครับพิกัดตรงประตูม้าเลยครับ
ค่ะประตูม้าลำปางนะคะกำแพง
ใกล้กับวัดหลวงพ่อเกษมฮะประมาณห่างกันประมาณสัก100 เมตรได้มั้งครับ
ค่ะก็โทรหาพี่ไก่ได้ตามเบอร์นะคะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ The Spotlight ที่นำมาให้ผู้ชมรับชมกันในวันนี้ค่ะ